กระพงทอดซอสกะหรี่ พร้อมขึ้นโต๊ะรับประทานแล้วครับ นี่นะครับก็เป็นเนื้อปลากระพงเอาแต่เนื้อเลยนะครับหั่นเป็นชิ้นพอดีคำแล้ว แป้งทอดกรอบ ปลากระพง นี่เยอะเลยนะครับ ก็ ใช้คลุกเอานะครับ คลุกเสร็จแล้วก็มาทอดนะครับ ใส่ลงไปทีละชิ้น วางเราก็จะได้ไม่ติดกัน ไม่ติดอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเราคลุกแป้งไว้แล้ว ก็ทอดให้แบบสุกเหลืองกรอบแบบนี้เลยนะครับใช้ได้แล้วก็พอเลยนะครับพักเสด็จน้ำมันก่อน นี่นะครับแบบทอดแบบสุกเหลืองสวยงาม สวยงามมาก ชิมก่อน โอ้ร้อน เริ่มผัดกันก็ตั้งกระทะใส่น้ำมันไปนิดหน่อยนะครับ กระเทียมสับ กระเทียมสับเนี่ยเราก็จะ ผัดให้หอม หอมดีแล้วก็ นี่เลยนะครับพริกหวาน3สีแล้วก็หอมใหญ่ใส่เลย สุกแล้วนะครับสุกเขาก็จะใสๆต่อไปก็นี่เลยนะครับ ซอส ผัดผงกะหรี่ ใส่เลย ก็ชิมดูแล้วนะครับของเขาก็จะเข้มข้นมากเลยนะครับ สีสันสวยงามมาก น้ำเปล่าก็ใส่ลงไปนิดหน่อย น้ำซอสของเราเดือดดีแล้วนะครับก็จะใส่ปลา แล้วก็ ต้นหอมกับขึ้นช่ายนะครับ ใส่ไปแล้วก็ คนให้เข้ากัน แบบนี้นะครับง่ายๆ เข้ากันดีแล้วนะครับก็พอเลย เสร็จแล้วก็ จัดใส่จาน นี่ครับกระพงทอด ซอสกะหรี่แบบนี้ กระพงทอดซอสกะหรี่พร้อมขึ้นโต๊ะรับประทานแล้วครับ ต่อเป็นปลากระพงนี่ทอดกรอบนะครับเสร็จแล้วเราก็จะมา ราดเอาไปคลุกนะครับกับซอส ผงกะหรี่ กระพงทอดซอสกะหรี่ขึ้นโต๊ะพร้อมรับประทานแล้วครับ ก็น้ำซอสผงกะหรี่ของเรานี่ก็ เคลือบปลาแบบ ทั่วถึงเลยนะครับ ใส่น้ำเพิ่มไปแล้วนี่เนื้อปลาเขาก็จะ ดูดน้ำซอสเข้าไปในเนื้อปลานะครับก็จะ เข้าเนื้อเลยนะครับเข้มข้นเข้าเนื้อ ปามี่ก็ ตั้งใจกินนี่คำใหญ่มากเลยอ๋อ เต็มปากเต็มคำสองคำเลย เป็นไงครับเป็นไงครับโอ้ เราใช้ซอส ผัดผงกะหรี่สำเร็จรูปนะครับไม่ต้องปรุงเพิ่มเลยนะครับอามี่บอกยักหน้ายักหน้าอร่อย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 ไหมครับอร่อยไหมครับอ๋ออร่อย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 ปลาเราได้ทอดไว้นะครับก็จะได้แบบไม่คาวนะครับแล้วก็จะมีรสชาติ เข้มข้น เข้าเนื้อ แต่ละคำนี่ใหญ่มาก อ๋อต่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 อ ต่อเลย ชอบใจคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ